นี่มันก็ท่อสี่
ท่อ3 นิ้วครับ ครับแต่ออกก็ออก3 นิ้วที่ขึ้นมาจากบ่อนะครับ ที่เจาะไว้6
โบ
นิ้วครับ
หกเหรอ
ครับ
ดูเดี๋ยวก็สี่
ครับวันนี้ครับผู้หลักผู้ใหญ่มาเยี่ยมผมเลยพามาดูพลังงานแสงอาทิตย์มากับซ้อนะครับเฮียย้ง ชื่อเดิมเลยอำนวยพัวประเสริฐเป็นนายกหลายสมัย ตอนนี้เลี้ยงหลานเลยมาดูอยากจะทำเกษตร มาเห็นพลังงานแสงอาทิตย์ของผมเข้าชอบใจ น้ำจะออกอย่างนี้ตลอดครับถ้าแดดอย่างนี้ ตอนนี้ไฟเข้าที่ตู้อินเวอร์เตอร์อยู่ที่ 40 เองนะครับยังไม่ถึง 50 ถ้า 50 น้ำจะแรงกว่านี้อีกนะครับตอนนี้เพิ่งได้เข้ามาแค่ 40 อันนี้กล่องควบคุมนะครับอธิบายให้กับพี่ใหญ่ผมนับถือแกมากคนนี้ครับ เป็นคนสอนให้ผมยิงปืนคนแรกเลย ครับผมสาธิตให้เฮียย้งกับซ้อแกดูนะครับระหว่างน้ำที่ออก นะครับจากบ่อบาดาลกับน้ำ ที่เราปล่อยลงนาหน้าสามเหมือนกันน้ำที่เข้าบ่อล้นมานะครับเพราะว่าน้ำแรงกว่าน้ำที่ออกจากบ่อแรงกว่าตามที่เห็นนะครับตอนนี้พี่ใหญ่กับซ้อชอบใจเดี๋ยวกลับไปปรึกษาก่อนแล้วก็ครับแกบอกเยี่ยมขอบคุณมากครับทั้งสองท่านเลย